การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยประกาศนะคะ เรื่องของการงดเดินรถไฟเส้นทางสายใต้ รวมทั้งหมด 16 ขบวนด้วยกันนะคะ การรถไฟแห่งประเทศไทยแจ้งคืบหน้าสถานการณ์น้ำท่วมทางรถไฟสายใต้
ครับ standby ครับ Hotel Sierra Nine X-ray Zulu Mike ครับขอบคุณมากครับเพื่อนสมาชิกของ Hotel Superman Alpha Sierra ที่อำนวยความสะดวกช่วย
ยังมีระดับน้ำ เพิ่มขึ้นต่อเนื่องส่งผลให้ทางรถไฟได้รับความเสียหายก่อนหน้านี้ เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถไปตรวจสอบซ่อมแซมได้นะคะจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนสถานีต้นทางปลายทาง และงดเดินขบวนรถท้องถิ่น รวม 16 ขบวน ตั้งแต่วันนี้ไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะคะเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะ ปรับเปลี่ยนต้นทางปลายทางเนี่ยมี 4 ขบวนด้วยกันนะคะ เป็นขบวนรถท้องถิ่นสุราษฎร์สุไหงโกลก สุราษฎร์ธานี ปรับเปลี่ยนเป็นสุราษฎร์ธานี ทุ่งสงสุราษฎร์ธานีนะคะ ขบวนท้องถิ่นชุมพร ชุมทางหาดใหญ่ชุมพร ปรับเป็นชุมพร ทุ่งสงชุมพรนะคะ ส่วนเรื่องของการงดเดินขบวนรถจะมี 12 ขบวนด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขบวนรถท้องถิ่น นครศรีธรรมราช สุไหงโกลก นครศรีธรรมราช ขบวนรถท้องถิ่น ยะลา สุไหงโกลก ยะลา นครศรีธรรมราช ยะลา นครศรีธรรมราช พัทลุง สุไหงโกลก พัทลุง นี่คือกลุ่มรถท้องถิ่น ส่วนขบวนรถด่วนพิเศษนะคะ ชุมทางหาดใหญ่ ประดังเบซา ชุมทางหาดใหญ่ ชุมทางหาดใหญ่ ประดังเบซา ชุมทางหาดใหญ่จะมี 2 ขบวนคือ 947/948 และ 949/950 นะคะ ซึ่งการรถไฟขอให้ผู้โดยสารตรวจสอบข้อมูลการเดินรถก่อนออกเดินทาง ผ่านช่องทางประชาสัมพันธ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทย พร้อมขออภัยกับความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ